ครับผมไกรภพมูลศรีครับทำงานเป็นเจ้าพนักงานสาธารณสุขครับ
ค่ะปุณณดามูลศรีค่ะเป็นนักวิชาการสาธารณสุขทำงานอยู่ที่สาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์ ดูจาก Facebook ก็จะมีเพื่อนมีคนรู้จักก็คือเป็นรุ่นน้องอะค่ะก็เลยสอบถามเขาไปว่าดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยได้คำปรึกษามาก็เลยลองเข้าไปสอบถามดูค่ะ
หลังจากที่เราไปสอบถามดูเบื้องต้นที่บริษัทนะครับก็ได้คำแนะนำมาเป็นอย่างดีครับ
ค่ะ ที่แรกก็คือสอบถามเรื่องการออกแบบก่อนถ้าเราไม่สร้างด้วยแล้วออกแบบเฉยๆถ้าเราสร้างด้วยแล้วออกแบบด้วยจะทำยังไงอันนี้ก็คือสอบถามข้อมูลเพราะว่าทำให้เราได้ตัดสินใจที่จะสร้างบ้านกับบริษัท SMART HOUSE จริงๆก็ถามหลายบริษัทไม่ใช่แค่ SMART HOUSE แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจเลือก SMART HOUSE ก็คือว่าข้อมูลในการ สะท้อนกลับมาหาเราอ่ะมันโอเคกับเราแล้วคนออกแบบก็คือ ออกแบบตรงใจการที่เรา จินตนาการให้สถาปนิกแล้วมันตรงใจกับเราอันนี้มันเป็นสิ่งที่ยากมากเอ๊ะทิศทางลมหรือว่าอะไรยังไงจะสร้างแบบไหนเราอยากได้บ้านเป็นโซนตัว L เพราะพื้นที่ในบ้านของเรามันค่อนข้างไม่เยอะก็เลยให้น้องเขาออกแบบออกมาก็ได้ตรงตามที่เราต้องการก็เลยอ๋อโอเคถ้างั้นเราก็ตกลงที่จะสร้างบ้านกับ SMART HOUSE ค่ะ ขณะที่สร้างคือเราพึงพอใจตั้งแต่วันแรกที่เขามาเขาเรียกอะไรนะยกเสาบ้านเราไม่ได้ ไม่คาดหวัง ว่าการยกเสาบ้านมันต้องมีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่าทาง SMART HOUSE ก็คือจัดให้เราแบบจัดเต็มมากเราก็เลยรู้สึกว่าเราพอใจพอเริ่มสร้างปุ๊บเราค่อนข้าง concern กับเรื่องของการที่จะทำโครงสร้างทำฐานรากอะค่ะเราก็มองว่าการที่จะทำโครงสร้างได้ดีก็คือวิศวกรจะเข้ามาดูตลอดอันนี้เราก็เลยค่อนข้างพึงพอใจในจุดนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยคุณต้องหาข้อมูลต้องดูทั้งข้อมูลในเรื่องของพื้นฐานบริษัทด้วยเป็นมายังไงแล้วก็คนที่เราพูดคุยหรือว่าเสียงสะท้อนกลับคืนมาอันนี้เป็นจุดที่สำคัญว่า เราจะตัดสินใจสร้างบ้านกับบริษัทอะไรคือบางทีการสร้างบ้านมันต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างฝากในเรื่องของการหาข้อมูลคนที่ให้ข้อมูลตรงใจกับเราเหมาะสมที่เราจะสร้างในสเปซที่เราต้องการได้ก็ SMART HOUSE ก็คือตอบโจทย์ในเรื่องของการสร้างบ้านได้ค่ะ